สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้สิพา พี่น้องมาเบิงสวนเสี่ยต้อยครับ ทุเรียนสี่ปีครับ ทุเรียนสี่ปีของเสี่ยต้อยครับเป็นแปลงติดกับของอ้ายแล้วนะครับติดกับเสี่ยหมอครับเป็นนี่ละระหว่างทางนี่ครับเพิ่นแบ่งเครื่องกันครับตัวนี้ของเสี่ยต้อยครับ ปีนี้สิเอาลูกปีแรกครับนี่ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดตังนะพี่น้องเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดตังนิดนึงบ่ได้เฮ็ดสูงนะพี่น้อง ตังเฮ็ด ตังกว้างประมาณ สามเมตรกว่าครับ สามสี่ เมตรนะครับสามเมตรตีนลงบริเวณสูงครับตั้งตัวนี้ ก็ว่างระบบสปริงเกอร์เป็นคูครับ ตัวนี้สิเป็นปีแรกครับที่กำลังเสียวดอกครับนี่ก็เริ่มมีตาดอกแล้วครับทุเรียนสี่ปีครับนี่ นี่เริ่มมีตาดอกแล้วออกดอกนิดนึงนะครับแต่ว่าสิออก สากอกว่าสวน ใหญ่ของอ้ายเพิ่นอยู่ครับเสี่ยหมอกครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแปลงใหญ่เลยพี่น้อง ทุเรียนสองแปลงนี่สี่ร้อยกว่าต้นนะพี่น้องนี่เบิ่งนี่นะ เฮ็ดงามแห้งครับ ถือว่าเฮ็ดงามเฮ็ดสมบูรณ์ในสมบูรณ์แห้งครับ เป็นเป็นอ้ายน้องกันครับตัวนี้เสี่ยต้อยครับนี่ แปลงใหญ่ครับนี่ ทุเรียนเฮ็ดได้สมบูรณ์ดีครับ สมบูรณ์เฮ็ดแปลนเฮ็ดสะอาดแห้งครับพี่น้องโอ้ย บ่มีกกล้วยพอต้นเลยบ่คือสวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่ พื้นที่บ่หลายกับปลูก ซุปเปอร์มั่วเลยครับหลายอย่างครับ ตัวนี้ปลูกที่ทุเรียนล้วนๆเลยครับพี่น้อง นี่ เป็นเห็ดทุเรียนล้วนๆเลยครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อน้ำครับตัวนี้ก็สิเป็นบ่อเก็บน้ำครับ การเห็ดทุเรียนครับ มันต้องมีบ่อน้ำครับ ถือว่าเก่งดีครับ สองอ้ายน้องเพิ่นเฮ็ดแต่ละคนละแปลงครับเฮ็ดเก่งอีดีครับ เฮ็ดเก่งแฮงครับเดี๋ยวก็เฮ็ดสมบูรณ์นำนะพี่น้องทุเรียนสี่ปีนี่ ปีปีแรกเสียวหน่วยนี่ครับ ว่าสมบูรณ์แห่งนะพี่น้อง นี่ นี่ เพิ่นก็มีบ่อพัก ตัวนี้สวนเสี่ยต้อยครับนี่บ่อพักเลี้ยงปลาครับนี่พี่น้อง นี่เบิ่งที่พี่น้องปลา อุ้ยคือตอนสอนให้พี่น้องพูดดีละ นี่ สูบน้ำไว้ย่ามนะครับ หดสวนต่อครับนี่ แต่ก่อนในน้ำมีปลา ในนามีข้าวตอนนี้อยู่โน่นให้กับมีปลาเลยพี่น้องนี่ อยู่โน่นมาได้ก็มีปลาครับเพราะว่าเป็นมีบ่อพลาสติกบ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ ขุดบ่อมันกับบ่เก็บน้ำนะครับถ้าบ่มีพลาสติกคือคู่เมืองคู่เมืองนี่สมัยใหม่ครับ นี่ เลี้ยงปอเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติกพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็เป็น ปลานิ่นปลาในครับนี่ โอ้ยแตกวุ่นๆนะครับบ่มีอาหารมันกิน เราเขามาให้อาหารมันมันเห็นคนมันก็มากินนะพี่น้อง นี่เฮ็ดบ่อไว้เพิ่นก็หดยามนั้นก็สูบเขาไว้ครับ ยามนี้เปิดขั้นอ่าวหดเลยครับ ทุเรียน สมบูรณ์แห่งครับเฮ็ดได้งามแห่งครับมันเป็นธรรมดาครับ บ่แม่นทุเรียนหน่อยสำนะครับ ทุเรียนบ่แม่นหน่อยครับถ้าเฮ็ดได้ซ้ำนี่ก็ สมบูรณ์แห่งครับทุกการเฮ็ดทุเรียนบ่แม่นง่ายครับนี่เดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่งเพียจักจั่นนี่นะนี่นี่นี่ นี่ละเพียจักจั่นครับพี่น้อง ใบบิด นี่ก็ถือว่า อู้สมบูรณ์แห่งพี่น้องมึงโห ยอด เพิ่นเปิดตาดอกเลยรอกำลังออกบานต่อไปก็สิ ให้น้ำที่พี่น้องนี่นี่นาสิให้น้ำนะครับเริ่มนาสิให้น้ำไม่ไหวนี่ครับเปิดตาดอกเริ่มออกเลยครับนี่ นี่ก็เอิ่นว่าเป็นตาดอกก็ต้องให้น้ำครับ เพื่อ มันเป็นตาปูตายังนี่ก็ต้องให้น้ำเพิ่มครับเพราะว่าบริษัทมันสิแห้ง การเทคนิคหน้าเหมือนนี่กับมาถามนี่นะครับ ถามพี่น้องเบิ้งนี่แหละ การสิให้น้ำ เพราะว่าถ้ามันเป็นตาปูมากก็ต้องให้น้ำครับ ความความเวลาแล้วแต่แต่ละหม่องครับ มันต้องเบิ่งพื้นที่เฮาถ้าบ่ให้ซะเลยมันก็สิแห้งครับพี่น้อง อืมกั้นให้ตายก็ตายเลยครับทุเรียนถ้าซ้ำนี่เพิ่นก็สิให้แล้วนี่ นี่เพิ่นให้แล้วครับนี่นี่ซ้ำนี่เป็นให้แล้ว ตัวนี้สวนเสี่ยต้อยครับ สวนนี้ก็ติดวัดปะคอครับพี่น้อง อืม ติดกับวัดปะคอครับ วัดปะคอ วัดป่าคอเจริญธรรมนะครับตำบลบุเปียอำเภอเยื่อนเฮาครับ เป็นสวนเสี่ยต้อยครับ เป็นเป็นไอ้น้องกันล่ะครับสวนเพิ่นเฮ็ดคนละแปลงครับ ปีแรกปีนี้ปีแรกครับปีเพิ่นจะหน่วย ก็ถือว่า แต่งกิ่งเนี่ยงามอีเลยพี่น้องพี่ล่ะ แต่งกิ่งเนี่ยงามแล้วก็ งาใหญ่นะพี่น้องนี่เฮ็ดได้ใหญ่สมบูรณ์เนี่ยครับ นี่แหละครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งครับ บ่แม่นว่ามีแต่สวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่งามนะครับสวนนี่แห้งงามแฮงครับ สวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่มันปลูกหลายอย่างครับมันกิ่งมันกับบ่ได้บ่งามครับ นี่ถือว่าเฮ็ดกิ่งได้งามแฮงครับกิ่งใหญ่นะครับนี่ ก็รุ่นนี้อุ้ยจับสามหน่วยสี่หน่วยพอเลยครับนี่ ปีนี้เพิ่นสิฝึกเอาลูกครับทุเรียนแปลงนี่ ฝึกเอาลูก ฝึกเอาลูกแบบว่ามันต้องฝึกเอาลูกเอาดอกก่อนนะครับทุเรียน ของเสี่ยต้อย ปีแรกก็ต้องฝึกก่อนครับนี่ ว่ามันสิติดซ้ำใด ตัวนี้บ่ได้บ่ได้สูบสารนะพี่น้อง เป็นธรรมดา แปลงนี้ก็สองร้อยกว่าต้นครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันเลยครับพี่น้อง สองร้อยกว่าต้น สองแปลงนี่สี่ร้อยกว่าครับ ถือว่าแปลงใหญ่นะพี่น้องสองแปลงอ้ายน้องเพิ่น ก็ถือว่าเฮ็ดได้สมบูรณ์อีดีพี่น้องนี่ใบมันเป็นกันน้ำใบมันก็โลนกะ กวาดโค่นครับ ทำความสะอาดโค่นแล้วก็กันน้ำใบก็ งามครับ ยอดก็อันดอกกำลังสิเป็นเขาเอิ้นว่าตาปูอะไรครับ ลุงคนเอิ้นตาปูลุงคนเอิ้นไข่ปลาโอ้หลายอย่างครับเอิ้น คือกันครับ ควันมันสิเป็นหางแง่ครับนี่ ก็เริ่มออกแล้วครับมีละ ตัวว่าเป็นเป็นปีแรกนะพี่น้อง นี่ มันสิออกนั่นมันสินะพี่น้องนี่เบิ่ง นี่ดอกมัน ดอกทุเรียนครับพี่น้อง อุ้ยนี่ครับ เป็นแถวเป็นแนวดีครับเพิ่นสิเฮ็ดแถวด้านนี่ครับนี่ นี่ครับเพิ่นยกตั้งเพิ่นเฮ็ดแถวแนวนี้ครับ เพิ่นเฮ็ดแถวเท่านี้ครับ ถ้าท่านเนี่ยมาทำทางมันสิ ทางหมองเพิ่นแบงมันสิงามครับทางเพิ่นก็ทะลุกันเลยกับกับอ้ายเพิ่นครับ อืม สองพี่น้องนี่เฮ็ดทุเรียนนี่ ต่อไปมันมาเรียนรู้อะไรนะครับสวนเราก็ถือว่า สามารถเรียนรู้อะไรเพราะว่าเฮ็ดเก่ง บ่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 แพงนำนะครับบ่แพง บ่หวง ก็คุยกันได้แต่ว่าผม สิสัมภาษณ์ลงซ่องนั้น เราบ่ค่อยเว้านะพี่น้อง ก็บ่ค่อยเว้าดอกอืมถ้าสิมาสวนมาหยังมาคุยมาแวะย่ำเป็นหน่วยเนี่ย มาสามารถปรึกษาได้ครับพี่น้อง ก็สูตรเดียวกับพอสิงห์นี่แหละพอสินเฮานี่แหละครับพอสิน แปลงใหญ่ครับทุเรียนสี่ร้อยต้นนะครับพี่น้องก็ เฮ็ดคล้ายๆกันนะครับ มีหยังกับปรึกษากันคือกันครับพี่น้อง เปิดตาดอกก็ใส่น้ำกันนะครับอืม เปิดตาดอกกะ น้องเล็ก สั่งน้ำน้องเล็กได้ครับพี่น้อง อืมถ้าอยู่แถวนี่ มาสวนพอสินก็จังมาถามเพิ่น ว่าเปิดตาดอกใส่อิหยังเนี่ยครับเปิดตาดอกมีสะสมทางใบนะครับหลายๆอย่างครับ อืม การเถิดทุเรียนครับ เดียวครับพี่น้อง ตัวนี้เราเฮ็ดแปดคูณเก้าครับพี่น้อง แปลง แปดคูณเก้า ระหว่าง สองทุเรียน แปดวางแถวนี่เก้าครับพี่น้อง นี่เก้า นี่ก็ต่อไปมันก็สิ จอดกันนี่พี่น้องบ่แม่นว่าอันนั้นเลย บ่แม่นว่าห่างเลยพี่น้องสำหรับ ทุเรียนผู้สิปลูกใหม่ๆนี่ เพิ่นอยากปลูกที่นะพี่น้องแต่ว่าผู้เพิ่นปลูกแล้วนี่ ไปถามมาในหลายสวนคือวัชรพามแล้วว่า ถ้ามีหมองปลูกอีกหมองนึงเราเสีย เก้าคูณสิบแล้ววะครับนี่ละผู้เพิ่นเฮ็ดทุเรียนแหละเพิ่นสิ เว้ามาแบบนี้ครับ อืม เพราะว่าคือแปลงไงนี่ มันสิจอดกันแล้วครับพี่น้องนี่เป็นหยังเพิ่นคือว่าต้องเฮ็ดเก้าคูณสิบเพราะว่าตัวนี้แปดคูณเก้านี่ ทุเรียนสี่ปี ถ้าทุเรียนแปดปี มันต้องจอดกันพี่น้องนี่ แล้วก็กิ่งมันก็ได้กามันก็ได้ใหญ่ครับ ทุเรียน ถ้าเฮ็ด หกคูณหกนี่ มันทีครับพี่น้อง นี่มันสิจอดกันแล้วนี่ขนาด ขนาด แปดคูณเก้าก็ยังแนมเบิ่งกับพี่น้องพวกนี้นี่อีกจักปีนี่นี่สี่ปีครับถ้าอีกสี่ปีแล้วพี่น้อง งาจอดกัน เห็ดทุเรียนครับบ่อยากเห็นพี่น้องปลูกที่ดอกถ้ามีพื้นที่ใส่เลยครับแปดดังต่ำตั้งแปดครับพี่น้อง แปดคูณแปดแปดคูณเก้าไปก็ได้ครับ แปดคูณสิบไปก็ได้ครับนี่ เบิ่งที่พี่น้อง งามครับนี่ ขนาดทุเรียนสี่ปีแล้วอีกสี่ปีมันต้องจอดกันพี่น้องนี่ นี่ระวังทางลงไปนี่ อีกสี่ปี นี่ระวังแดนอ้ายกับน้องเพิ่นแบ่งกันนี่ อีกสองปีครับนี่ นาสิความทางหากันนะพี่น้องนี่คิดเบิ่งเลย ตัวนี้ระวังทางเลยครับพี่น้องนาสิแปดถึงเก้าเมตรครับนี่ นี่เพราะว่าตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้มันหาปีครับนี่แปลงของเสี่ยหมอกครับนี่ นี่ ถ้ามาพี่น้องอยากปลูก ทีทีอยากให้เน้นห่างๆพี่น้องนี่ เบิ่งนี่ครับ เก้าคูณเก้านี่ ทุเรียนทั้งนี้ทั้งซ้ายมือนี่ สี่ปี ขวามือนี่ห้าปีครับพี่น้องห้าปีสี่เดือนครับ ว่าอีกสี่ปีมันสิเป็นยังไงครับมันต้องจอดกันครับนี่ ข้างนี้นี่แปดคูณเก้าครับนี่อยากให้พี่น้องปลูกห่างๆนะพี่น้อง เพราะว่า สวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่แปดคูณแปดสลับพันปลานะครับพี่น้องสิจอดกันแล้วนี่ เป็นยังไม่ให้พี่น้องปลูกแบบที่ๆนะพี่น้องนี่แหละเพราะว่า ทุเรียนมันใหญ่เลยครับกิ่งก้านมันใหญ่ มันก็สมบูรณ์งาใหญ่ไม่ต้องใส่กิ่งหลายหรอกพี่น้องแต่งกิ่งได้คือ เสี่ยต้อยนี่อุ้ยกิ่งแล้วแต่งได้งามครับนี่บ่แพงกิ่งเลยครับนี่เบิ่งพี่น้อง กิ่งขึ้นมาเนี่ยบ่ได้แพงเลยครับ ก็แต่งแต่หน่อยแต่งแต่เริ่มแต่งเลยครับ มันก็ศึกษาจากต้นใหญ่นะครับแต่งกิ่งขึ้นไปนี่ครับแต่งได้ สมบูรณ์ครับนี่ท่านเตียงกิ่งแบบนี้ได้นี่อุ้ยนี่ครับเป็นทองสร้างครับพี่น้อง ยังเป็นทองสร้างแล้วก็ กิ่งสมบูรณ์บานกิ่งบ่หลายนี่ อากาศเข้าถึงนี่เป็นดอกมาติด ดกครับพี่น้อง นี่ การแต่งกิ่งทุเรียนครับสำคัญครับ ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กะนี่ตัวนี้สวนของเสี่ยต้อยครับกะสีขอจบไปซ้ำนี่แหละคลิปนี้กะสีบ่ยาวไปได้หรอกครับ มาอัปเดตกำลังเป็นตาปูครับพี่น้อง ทุเรียนแปลงของ เสี่ยต้อยกำลังเป็นตาปูครับทุเรียนแปลงนี่สองร้อยกว่าต้นครับ ตัวนี้ของเสี่ยต้อยครับ ติดบัตรประขอครับ แปลงนี่ก็เป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งครับเรียนรู้ได้ครับ ถือว่าเฮ็ดทุเรียนได้สมบูรณ์แห่งนะพี่น้อง ติดนะพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่กับสิข้อจบสำเร็จนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ